ส่องเงินเดือนตำรวจยศพันตำรวจตรีของสงกรานต์เตชะณรงค์ได้เท่าไหร่ โดยเทียบจากตารางเงินเดือนยศตำรวจล่าสุด หลายคนรู้จักกันดีสำหรับสงกรานต์เตชะณรงค์ทายาทโบนันซ่าเขาใหญ่หากใครได้ติดตามก็จะจะเคยเห็น หนุ่มสงกรานต์ฝึกอบรมและแต่งชุดตำรวจตำรวจยศพันตำรวจตรี ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูกันว่า เงินเดือนตำรวจของสงกรานต์เตชะณรงค์จะได้เท่าไหร่ โดยหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์เป็นทายาทเจ้าของธุรกิจยักษ์ใหญ่ ที่เข้ามาดูแลธุรกิจครอบครัวทั้งโรงแรม สนามสเก็ตบอร์ดหรือแม้กระทั่งร้านอาหารในเครือ แต่อีกหนึ่งบทบาทที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ คือหนุ่มสงกรานต์รับราชการตำรวจด้วย โดยก่อนหน้านี้ได้ติดยศร้อยตำรวจเอกสงกรานต์ตามที่สื่อหลายสำนักได้นำเสนอไปเมื่อหลายปีก่อน แต่ล่าสุดเจ้าตัวได้เลื่อนยศเป็นยศพันตำรวจตรีหรือพันตำรวจตรีสงกรานต์เตชะณรงค์ สำหรับเงินเดือนของสงกรานต์เตชะณรงค์หากเทียบกับเงินเดือนตำรวจตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ ฉบับที่ สาม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดให้ข้าราชการตำรวจยศพันตำรวจตรีให้ได้รับเงินเดือนระดับ ส ศูนย์จุดสอง ดังนี้ อัตราเงินเดือนข้าราชการตำรวจยศดังกล่าวจะได้รับเงินเดือนระดับ ส ศูนย์จุดสอง ซึ่งมีอัตราเงินเดือนแบ่งตามขั้น เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นหากเทียบอัตราเงินเดือนในตำแหน่งพันตำรวจตรีของสงกรานต์เตชะณรงค์จะอยู่ในช่วงตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง